สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำ Clonzilla Server นะครับ โดย ก่อนอื่นเราต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ search หาคำว่า Clonzilla Server Edition แล้วก็จะมีเว็บสามารถดาวน์โหลดมาเป็น ไอ เอส โอ หรือเป็นเรามา write เป็น ซี ดี ทีก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการบูตจากแผ่น ซี ดี นะครับที่เราดาวน์โหลดมา เราจะได้เมนูของตัว Clonzilla ขึ้นมานะครับ ให้เลือกเป็นเมนูแรกนะครับ Enter ไป ตัวโปรแกรมก็จะทำการ set up โปรแกรมนะครับ ไว้ในระบบใน ตรงนี้เป็นค่าคีย์บอร์ดก็คลิก next ไปนะครับ Enter ไปโดย default แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ให้เรา manual หรือว่า create เราก็เลือกเป็นศูนย์ซึ่งเป็น automatic นะครับ โปรแกรมก็จะทำการโหลดรันตัวหน้า Clonzilla ที่อยู่บนตัว Debian นะครับ ก็จะมีไฟล์หน้าตาเป็นกราฟิก ก็จะมีไฟล์ที่เป็นสำคัญก็จะมีตัว start ดี อาร์ บี แอล นะครับ ให้เราทำการ start เพื่อ set config นะครับ ก็เราก็ enter ไปโดย default นะครับ ถ้าตัว y เป็นตัวใหญ่ก็คือเหมือนกับให้เราเลือกเป็นค่า default คือตอบ yes ก็ได้นะครับ จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะรันเช็คในเรื่องของ ดี เอ็น เอส อาตัวทีครับเช็คของ ดี เอช ซี พี ที่ถูกจ่ายมาในระบบ ในที่นี้ตัวที่ทำงาน test เองผมมีตัวตัวเราเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวจ่ายอันนี้ ดี เอช ซี พี ตัว ไอ พี จากนั้นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว Clonzilla Server ให้เราทำการคลิกตัว Clonzilla Server เพื่อเซตนะครับ เลือกเป็นที่ local device นะครับ ก็ enter ไป คลิก next ตรงนี้ก็เลือกเป็น all select all the client แล้วก็ begin แล้วก็เลือกลงมาข้างล่างเป็น select in client ตัวเมนูนี้สำหรับตัว Clonzilla Server จะมีมาให้ เราก็เลือก อันนี้ก็เลือก default default ไปนะครับ ก็จะทำการ การเลือกเมนูตรงนี้สิ่งที่ได้ก็คือตัว Pixie เอง จะ เกิดเมนูขึ้นเวลาบูตตัว Network Card นะครับ เรามาดูในฝั่งของตัวที่เป็นสมมติว่าเรามี Master เป็นที่ Red เป็น Red Hat นะครับ เราจะทำการ cloning ตัวนี้เป็น Master boot boot โดย Network Card นะครับจะเห็นว่าตัว Pixie เองจะทำงาน ดี เอช ซี ดี ทำงาน ก็จะได้เมนูขึ้นมาเป็น Clonzilla Save and Restore นะครับ Letter เมนูแรก ก็ Enter เข้ามาในเมนูแรกนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ boot เซตระบบ ในที่นี้มันจะดีกว่าครั้งที่แล้วคือเราไม่ต้องมาอ้างอิงถึง ไอ พี หรืออ้างอิงตำแหน่งนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ Save นะครับ เลือกมาที่ โดย default มา ตัวนี้จะเป็นตามการ cloning นะครับเราสามารถที่จะ เซฟค่า สื่อถึง โปรเจกต์เราก็ได้นะครับว่าเรากำลังโคลนนิ่งเรื่องอะไรอยู่ ครับเลือก ก็หน้าตาก็เหมือนกับการ การ ใช้ Clonzilla เวอร์ชันหน้าตาเหมือนกันครับ ก็จะเริ่มเป็นการโคลนนิ่งนะครับ เห็นว่าถ้าเรามาดูในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าลอง เข้าไปในเรื่องของ Home Partition Home แล้วก็ Partition ที่เก็บ Image ก็จะเป็น Part Image นะครับ ลอง read ดู นะครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม Client ก็กำลัง เก็บ collect ข้อมูลอยู่ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ในการเขียน นะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เองใน path ตัว Home Partition Image หรือ Part Party Mac นะครับ ตัวย่อมาจาก Partition Image ก็จะเกิดไฟล์ขึ้นที่นี่
แสงจันทร์กระจ่าง
ลองดูอีกครั้ง
ส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า
อ่าจะเห็นว่า ตัวไฟล์ที่เราโคลนมานะครับ เก็บมาเป็น image ก็จะเกิดขึ้นเป็น Server for Project A นะครับว่าตามด้วยวันที่โดย default ก็จะเห็นว่าขั้นตอนไม่ยากนะครับ จากนั้นเรามาดูในเรื่องของตัว สร้างใหม่แล้วกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็น Linux New นะครับ แล้วก็กำหนด Hard Disk Memory นะครับให้ให้เท่าๆกับของเดิม แบบเป็น Hard Disk Size จากนั้น เราก็ทำการเซตในเรื่องของ Boot Order นะครับ เลือกเป็น ในเรื่องของ Network ด้วย นะครับ แล้วก็ปรับ Network ขึ้นมา ให้รัน เป็นอันดับต้นๆก่อนอ่ะไม่เป็นไรครับ จริงๆให้มันรันตาม ซี ดี Hard Disk แล้วก็ Network เป็นถูกต้องแล้วนะครับ ในครั้งแรกเนี่ย ตัว Hard Disk หรือว่าตัว ซี ดี จะบูตไม่ได้นะครับ มันก็จะ มารันที่ตัว Network Card จากนั้นก็ปรับในเรื่องของ Network ให้ตรงกันนิดนึง ครับ จากนั้นก็ Start เลือกที่ Start ตัว PXE ก็จะทำงาน ร่วมกับ ดี เอช ซี พี อ่าได้มาแล้วเป็นเมนูของตัว Clonzilla นะครับ เราก็เข้าเมนูแรก Clonzilla
เอาความฝันใฝ่ส่ง เราไว้
จะเห็นว่าเราไม่ต้องมาเตรียมแผ่น เพราะฉะนั้น ตัว PXE จะทำงานให้เรานะครับ จากนั้นก็เป็น Device to Image นะครับ Begin แล้วก็มาเลือกที่ Restore Disk นะครับ ก็เลือกไป ก็จะเห็นว่า เราก็จะตัว โปรแกรมก็จะถูกชี้ไปยังตัวที่ Image ที่เราเก็บไว้นะครับ เราก็เลือก ตัวที่ Image เก็บไว้ ก็ confirm yes เรื่องของ partition แล้วก็ จะเป็นการโหลดโปรแกรม นะครับ จากตัวที่เป็น image ในที่นี้ตัวเซิร์ฟเวอร์เอง ถูกโหลดมาจากแผ่นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่รีเซ็ตหรือว่า หรือว่าปิดเครื่องไป ก็จะถูกหายไป เราสามารถที่จะทำการ deploy ได้หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กันนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมวิดีโอ ขอบคุณมากครับ
ออกมาวาง เดิมพัน เดินทาง